หน่วยทหารพัฒนากองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว มอบน้ำดื่มสะอาดบรรจุขวด ให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน บุคลากรทางการแพทย์ ที่โรงพยาบาลเกษตรสมบูรณ์ ในพื้นที่อบตบ้านบัว อบตโนนกอก และอบตหนองคา เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชน ที่เขารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ณ ตำบลหนองคา อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ขอขอบคุณฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กระผมจ่าสิบเอกวิรศักดิ์วังวอน สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา รายงานครับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา